คุณเป็นคนเลือกงานวิ่งแบบไหน เลือกงานวิ่งที่เส้นทางดี เลือกงานวิ่งที่เสื้อดี หรือจะเลือกงานวิ่งที่นักวิ่งหน้าตาดี แน่นอนครับว่างานวิ่งเดี๋ยวนี้มีให้เลือกหลากหลายแทบจะทุกเดือน แต่สิ่งที่นักวิ่งทุกคนต้องไม่ลืมเลือก คืองานวิ่งที่มีมาตรฐานที่ดีด้วยนะครับ แล้วงานวิ่งที่มีมาตรฐานเป็นอย่างไร ลองศึกษาจากคลิปนี้ดูได้เลยนะครับ
อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือคงจะต้องพิจารณาว่าผู้จัดเป็นใครก่อน งานแต่ละครั้งของเขาเนี่ยมี feedback ดี เป็นสิ่งที่การันตีชนิดหนึ่งว่าเอองานวิ่งอันนี้น่าจะดี เส้นทางที่เขาจัดเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะคะ มีเรื่องของระบบการให้บริการนักวิ่งดีสะดวก
จุดเล็กๆของมันก็คือเรื่องแต่ระบบลงทะเบียนชำระเงินระบบรับของมี payment gateway อย่างเงี้ย
นักวิ่งทุกคนอยากได้ระบบที่ดีที่เสถียรสภาพอากาศในแต่ละเดือน
มันก็จะมีอยู่สองประเภท หนึ่งก็คือวิ่งเพื่อการแข่งขันเนาะ เขาก็จะมีวิธีการเตรียมตัวอีกแบบหนึ่ง กลุ่มที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มที่วิ่งเพื่อสุขภาพหรือเพื่อความสนุกสนานและบันเทิง ก็จะมีบ้างในส่วนหนึ่งก็คือว่าอาจจะซ้อมไม่ถึงวิ่งเร็วเกินกว่าที่ตัวเองซ้อม มันก็จะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บในสนามได้
มาตรฐานการรับบิบที่ดี ถ้าเรามีการจัดการที่ดี มีการดำเนินการที่ไว ก็จะทำให้นักวิ่งเนี่ยสามารถไปรับบิบได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้อง แล้วก็มีเวลาไปทำอย่างอื่น หรือจะไปเอาเวลาไปท่องเที่ยวต่างๆ ในจังหวัดนั้นๆที่มีการวิ่งได้
ก็ใช้เทคโนโลยีพวก Mobile Application คิว อาร์ Code อะไรเงี้ย ซึ่งค่าเฉลี่ยในการรับของนักวิ่งเนี่ยก็อยู่ในค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างสูง ก็คือมีความเร็วในการรับของค่อนข้างเร็ว ต่อคนนี้ประมาณสัก สิบห้า วิถึงไม่เกิน หนึ่ง นาทีต่อคน เนื่องจากเราทำระบบ Shift Timing เองเนี่ย เราสามารถที่จะต่อยอดความสะดวกหรือว่ากิมมิคไปให้นักวิ่งได้เยอะแยะเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าตอนที่นักวิ่งวิ่งผ่านจุดเช็คเวลาหรือจุด finish เนี่ย มันก็จะโชว์ชื่อนักวิ่ง แล้วก็โชว์เวลาที่นักวิ่งวิ่งผ่านจุดนั้นไป
ส่งผลกลับมาใน ไลน์ ซึ่งผมว่าอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่อยากให้มีในหลาย ๆ งานวิ่ง การใช้ คิว อาร์ Code อย่างเดียว แล้วติดไว้บนบิบของเรา เวลาเราไปฝากของก็จะสแกน คิว อาร์ ตรงนั้น แล้วก็จะขึ้นเป็นชื่อเรา เขาจะเอาของเราไปเก็บ
เวลาเราไปสมัครวิ่งนะคะ หลังๆเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีให้กรอกเฮ้ยคุณมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า คุณเคยทานยาอะไรไหม ข้อมูลต่างๆพวกเนี้ย สมมุติถ้าเกิดเรามีอะไรเกิดขึ้นในสนามเนี่ย ผู้จัดเขาก็จะสามารถประเมินเบื้องต้นได้ว่า เออ มันเกี่ยวข้องกับอาการเดิมที่เราเคยมี หรือว่าประวัติเดิมที่เรามีหรือเปล่า แล้วก็จะได้ทำการช่วยเหลือให้ถูกต้องได้
ตอนนี้ระบบที่เราทำมันจะมีระบบที่เรียกว่าระบบ Medic ก็คือทางฝ่ายแพทย์พยาบาลหรือว่า เอ ดี ไบ มาแชลเนี่ยจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันมือถือ แล้วเวลาที่เขาไปเจอนักวิ่งที่เจ็บป่วยเนี่ยสแกนไปที่ bib นักวิ่ง สแกนที่ คิว อาร์ Code เนี่ยมันก็จะขึ้นข้อมูลพื้นฐานของนักวิ่งคนนั้นมา และที่สำคัญก็คือมันจะเป็นระบบที่สามารถที่จะแชร์ location ของนักวิ่งที่เจ็บป่วยเนี่ยเข้ามาในศูนย์กลาง รถพยาบาลหรือว่าอะไร ไปถึงจุดจุดนั้นได้อย่างแม่นแล้วก็เร็ว
แล้วก็ระหว่างทางวิ่งเนี่ยเราจะรู้สึกอุ่นใจขึ้น ถ้ามีหน่วยพยาบาลตามจุดให้น้ำทุกๆสองกิโล หรือว่ามี unit แพทย์นะครับ ปั่นจักรยานคอยเช็คนักวิ่งตามระยะทาง อันนี้จะทำให้นักวิ่งรู้สึกว่าเราไม่ได้โดนผู้จัดงานทอดทิ้ง
เรื่องของมาตรฐานในการดูแลเรื่องของการแพทย์ สิ่งที่ควรจะมีอันแรกสุดก็คือเรื่องของ medical commander ก็คือผู้อำนวยการทางด้านการแพทย์ ควรจะต้องเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นคืนชีพขั้นสูง คนคนนี้ก็จะต้องประสานงานกับกองอำนวยการ แล้วก็ประสานงานเพื่อดูแลความปลอดภัยในเรื่องของนักวิ่งได้นะคะ เรื่องของการให้บริการทางด้านการแพทย์ ควรจะต้องมีหลักๆก็คือตรงเส้นชัย อันนี้คือจุดหลัก เส้นทางที่เราวิ่งเนี่ยตรงจุดไหนที่มันมีความเสี่ยงบ้าง อันแรกสุดก็คือจะเป็นจุดที่จะมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นได้ สูง อันที่สองก็คือจุดที่คาดว่าบุคลากรทางด้านการแพทย์หรือว่าพวกความช่วยเหลือเนี่ยจะเข้าไปถึงได้ช้า ตรงนี้ก็คือจุดเนี่ยก็คงจะต้องลงเป็นจุดหลัก จุดถัดมาก็คือจุดรองอย่างที่เขาดูกันคือว่ามักจะอยู่ใกล้ๆกับจุดให้น้ำ ในบางงานเราก็จะเห็นว่าก็จะมีพวกแพทย์หรือพยาบาล ไม่ว่าจะเป็น medical runner คือบางทีเราก็จะเห็นหมอติดลูกโป่ง อันที่สองก็จะเป็น bike หรือจะเป็นลักษณะของมอเตอร์ไซค์หรือจะเป็นรถกู้ชีพก็ตาม ซึ่งค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าเส้นทางนั้นเป็นยังไงบ้าง หรือว่าจำนวนของนักวิ่งเป็นยังไงบ้าง เอาตามระยะทางก่อนกันละกัน ทุกๆ ห้า กิโลเมตร ควรจะต้องมี station ที่ให้ความช่วยเหลือทางด้านการแพทย์อย่างน้อยหนึ่ง station อันที่สองก็คือเขาจะพิจารณาจากจำนวนของนักวิ่ง ถ้ามีประมาณสักตีๆสัก สองพัน คนก็ควรจะต้องมีจุด service พวกนี้สองจุดจำนวนนักวิ่งเกินกว่า สองพัน ก็ควรจะต้องเพิ่มอีก สองพัน และ หนึ่ง จุด ก็จะเป็นลักษณะคร่าวๆ แต่เราต้องประเมินอีกทีนึง อย่างที่อาจารย์บอกว่าเส้นทางนั้นมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดมันมีเกิดเหตุการณ์อะไรฉุกเฉิน สักอีเวนต์หนึ่ง ความช่วยเหลือจะต้องเข้าไปถึงได้ภายในไม่เกิน สี่ถึงห้า นาที
การเข้าร่วมงานวิ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพที่ดีต่อทุกเพศทุกวัย แต่การคำนึงถึงความปลอดภัย ก็เป็นอีกหนึ่งความรับผิดชอบของทั้งผู้จัดและนักวิ่งเองนะครับ วิ่งอย่างใส่ใจความปลอดภัยต้องมาก่อน